มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปุ๊กลุกจัดงานวันเกิดให้ไมค์ เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ ฝ่ายชาย ซึ้งโผกอดแน่นๆค่ะ เป็นอดีตคู่รักที่เลื่อนลงมาเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันสุดๆนะคะ ระหว่างไมค์ภัทรเดชแล้วก็ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คู่รักกันแล้วนะคะ แต่ก็เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันที่สุด สนิทกันที่สุดค่ะ คุยกันได้ปรึกษากันได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ เป็นวันเกิดของหนุ่มไมค์ แต่เนื่องด้วยอะไรหลายๆ อย่างทำให้ไม่ได้จัดงานวันเกิดนะคะ ล่าสุดค่ะสาวปุ๊กลุกได้จัดงานวันเกิดให้กับหนุ่มไมค์พร้อมทั้งเซอร์ไพรส์ด้วยศิลปินคนโปรดของไมค์นะคะก็คือบุรินทร์บุญวิสุทธิ์ โดยจะเห็นว่าหนุ่มไมค์นั้นโผกอดสาวปุ๊กลุกเป็นการขอบคุณทันทีนะคะ โดยปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพบรรยากาศวันเกิด พร้อมอธิบายว่าไม่เคยจัดงานวันเกิดให้ตัวเองและไม่เคยจัดให้ใคร แต่จัดให้เธอนะ ปีที่ผ่านมาเธอทำให้เราผ่านมันมาได้ ไม่มีเหตุการณ์อะไรสำหรับเราจะยากเท่านี้ เราก็เลยแค่อยากจะตอบแทนแล้วก็ขอบคุณ ดีใจที่เธอมีความสุข ดีใจที่เธอมีแต่คนที่รักเธอมารวมตัวกัน ดีใจที่ทำให้สิ่งที่หวังว่าสักครั้งในชีวิตจะทำเป็นจริง #ขอบคุณพี่อ้ำ ขอบคุณพี่บุรินทร์แล้วก็พี่เจฟนะคะ งานสนุกมากๆค่ะ ขอให้เธอมีความสุขทุกวันนะ ขอพระเจ้าอวยพรครับ ท่ามกลางคนดังของวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดแล้วก็ชมโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้จำนวนมากนะคะ ปุ๊กลุกจัดวันเกิดให้ไมค์ เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ ฝ่ายชายซึ้งโผกอดแน่นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ